สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอเล็กนะครับ
สวัสดีครับจังนะครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับภูทัชชัยครับ
ทั้งสี่หนุ่มวันนี้มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็อย่างแรกก็เป็นเกียรติอย่างมากที่แบบว่า Component เชิญพวกเรามาที่สยามเซ็นเตอร์อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันที่ได้มา Pop Up Store ของ Component นะครับผมแต่ว่า ก็ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้คนก็เยอะมากไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ มีแบบว่าหลายชั้นก็แบบแน่นแน่นมากครับก็แบบตื่นเต้น วันนี้ก็ตื่นเต้นมาก
วันนี้มาพูดหน่อยพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของทั้งสี่หนุ่มบ้างทำไมแต่ละคนถึงแบบว่าเสื้อผ้าสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากอเล็กก่อน
เริ่มจากอเล็กก่อนก็ได้ครับก็สไตล์การแต่งตัวเขาจะมีแบบความน่ารักแบบสีสันหน่อยๆแบบข้างในเป็นสีชมพู อาจจะแบบมองเป็นสีชมพูครับ
เนี่ย ของ
ผมว่าวันนี้ก็อยากให้เป็นลุคที่เท่แต่สีสันสดใสครับ ก็เลยเลือกที่จะเป็นสไตล์แบบว่า เอ๊ะจะวินเทจแต่ก็เป็นลุคที่สีสดใสน่ารักเหมือนกันนะครับอย่างนี้ครับ
เห็นของคุณแบบมีกิมมิกอะไรตรง
ครับ คือกิมมิคของจังก็คือต้องเยอะไว้ก่อนครับ ไม่มีอะไรก็ใส่เยอะไว้ก่อน
ใส่เยอะไว้ก่อน
อาจจะเป็นหมวกครับ
แล้วขโมยหมวกผมนะครับ
อุ๊ย
อ๋อ
พูดถึงใครบ้าง
ครับผมตอนแรกนะครับผมจะใส่หมวกนี้แต่ว่าให้จังดีกว่าว่าให้จังให้บังห้อยดีกว่ามันจะเฟี้ยวดีให้เหมาะกับจังอะไรอย่างงี้
ขโมย
ผมก็เป็นชุดแบบว่าสีม่วงนะครับเพราะว่างานวันนี้คอลเลคชันเป็นสีม่วงก็เลยใส่สีม่วงให้มันเข้ากับธีมของPop Up Store นะครับแล้วก็จะมีเสื้อข้างในเป็นสีขาวหรือว่าเพิ่ม layer ของเสื้อหน่อย คล้ายๆกับพุทธชัยครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ของผมไม่ซับซ้อนมากมายผมชอบสีชมพูครับไม่ได้ใส่สีชมพูครับแล้วก็จะมี
Blackpink
layer สีดำเข้ามาทับให้มันตัดกันแล้วก็ มีสร้อยมุกด้วยก็รู้สึกว่าช่วงนี้อินกับสร้อยมุกก็เลยเอาสร้อยมุกมาใส่ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นด้วยครับ ครับผม
คอลเลคชันนี้ก็จะแบบเราก็จะเห็นความแบบมีความแมวความอะไรอย่างนี้ อันนี้แมวเยอะสุดทำไมถึงเราถึงเลือกเกงแมวมาด้วย
ผมชอบแมว จริงๆแบบชอบทั้งหมาทั้งแมวเลย น่ารักครับ
แล้วสไตล์การแต่งตัวปกติของแต่ละคนมีเล็งไหมแบบอยากได้ชุดไหนเพิ่มเป็นพิเศษบ้างไหม
ผมเห็นอยู่ตัวนึงครับสีเขียวนีออนเตะตามากมันอยู่ชั้น2มองเห็นเลยครับเมื่อกี้อยู่ตรงโซนๆนู้นฮะเนี่ยสีเขียวนีออนเฟี้ยวมาก
ตอนแรกผมเล็งของพี่ภูเลยครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้ให้พี่ภูแล้วกัน ตอนแรกผมอยากใส่ตัวนี้มากเลย ผมรู้สึกว่าชมพูชมพูชอบมากเลยครับ
อ๋อคุณอยากใส่สีชมพู
อยากใส่สีชมพู
ไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนมีอยู่
ตรงนู้นไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ๊ยยังมีเสื้อยืดสีชมพูอยู่นะ
เดี๋ยวผมแอบไปขโมยนะครับ
ขโมยเลยเหรอ
พูลามีเล็งตัวไหนเพิ่มอีกไหม
ผมแน่นอนว่าต้องเป็นตัวที่ใส่อยู่
เอ้า
เห็นครั้งแรกก็รู้สึกถูกชะตาเลยอะ
ไม่ใส่กลับบ้านเลย
ใส่กลับบ้านเลยไม่คืน
เมื่อกี้แบบว่ามีแบบทำท่าเหมียวเหมียวอะไรกันอย่างนี้แต่ละคนแบบว่าอยากให้แต่ละคนทำให้พี่ๆนักข่าวดูหน่อยได้ไหมเมื่อกี้แบบแฟนๆได้ดูไปแล้ว เริ่มจากใครก่อนดีเมื่อกี้ท่าเหมียว
เหมียวไงเนี่ยลืมแล้ว
ไงคนชอบแมวไงคนชอบแมว ระหว่างแมวหมาใครนะอะไรน่ารักกว่ากัน แมวกับหมาอะไรน่ารักกว่ากัน
อะไรนะ
แมวกับหมาที่พี่อกชอบอ่ะ
อ๋อแมวกับหมาน่ารักกว่ากันอเล็กน่ารักกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป
อะไรครับเนี่ย
อันไหนนะขอท่าแมวจากอเล็กหน่อยสิ อันหนึ่งสองสามโอเคอันไหนไหนตัด
ผมอยู่ที่หูแล้วกัน
เออ อ่ะไหนขอ
แหมอ๋อมีจมูก
ของไทยหน่อย
นี่ก็ได้
เอออ่ะสุดท้ายแล้วพูแล้วยากละสุดเลย
เอ๊ะ
ง่ายแฟนคลับสอนมา
เฮ้ย
อ่าอ่ะงั้นขอถามหน่อยแบบว่าตอนนี้ทั้งสี่หนุ่มเดี๋ยวก็จะมีงานคอนเสิร์ตเนี้ยแต่สี่คนจะตกถึงไหนแล้ว
จริงๆเราก็ซ้อมทุกวันเลยใช่เราช่วงนี้เราเจอหน้ากันบ่อยมากๆเพราะว่า
ก็ ใช่ครับช่วงนี้ก็ซ้อม
ใช่
อย่างที่บอกมันเป็น เรียกว่า mission สุดท้ายของ รายการนี้แล้วกันเออ
ใช่ คล้ายๆ feel แบบว่า farewell
เออครับ
อุ้ย farewell ป่าวะ
เฮ้ยไม่รู้
<laughs> คือเหมือนรวมตัวพวกเรา24 คนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ซ้อมมันอยู่เตรียมตัวโชว์ให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าจะมีโชว์อะไรบ้าง
ก็เราก็อยากทำให้มันดีที่สุดนะครับ ในฐานะ 24 คน
ใช่
ที่รวมกันครั้งสุดท้ายครับ ก็อยากจะให้ทุกคนประทับใจกับคอนเสิร์ตนี้
ใช่ครับพวกเราก็ตั้งใจมากๆก็แบบซ้อมกันดึกมากๆเลย แล้วก็อยากให้แบบทำเต็มที่ที่สุดครับผม
ไม่ใช่ซ้อมดึกเช้าเช้า
เช้าเลยถึงเช้าเลย
เช้าเลยเหรอโอ้โห
ก็นอนด้วยกันนะนอนด้วยกัน
ผมหลับ อย่างเงี้ยเลย
อ่า อ่ะงั้นหน่อยแบบชวนแฟนๆหน่อยซิแบบคนละประโยคหน่อยซิว่าแบบทำไมต้องมา ในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ในคอนเสิร์ตครับ ประโยค
ก็
คนละประโยคค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆครับ อยากให้มาจริงๆ
อันนี้เป็นประโยคหรือเปล่านะ
เอ้า
อ่าอ่าอ่า
ประโยคไง
อ่ะเดี๋ยวข้ามไปน้องภูน้องภูเดี๋ยวให้สองคนนี้ปิดท้ายอ่ะยังไงเออ
ดีแล้วที่มาผมก่อน โอ้ประโยคใช่ไหมประโยคเป็นยังไงอะเออคือ
เออ ชวนแฟนๆหน่อยสิต้องเตรียมตัวมาดูเราแล้ว
ประโยค
ก็ อยากให้มาดูแล้วกันว่าแบบจริงๆมันก็เป็นโชว์ที่พวกเราอาจจะเคยแสดงไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเราได้เติมสีอะไรเข้าไปให้มันน่าสนใจมากขึ้นก็อยากให้ทุกคน กลับมารับความสนุกที่พวกเราเคยมอบให้ในรายการครับ
อ่ะ
ผมพูดสั้นๆเลยก็คือว่าใครที่ยังไม่เคยดูรายการนะผมก็ไปดูรายการด้วย แล้วก็ มาดูที่คอนเสิร์ตนี้ด้วยก็ได้จะ wrap up ทุกอย่างให้รวมกันที่คอนเสิร์ตนี้ครับ
ค่ะ
ของผม สี่คำแล้วกันครับ
โอเค
สนุกแน่นอนครับ โอ้หกคำครับ
เออ
เฮ้ยห้าเกินแล้วเมื่อกี้
<laughs> สนุกแน่นอนครับ
อ่าโอเคค่ะ
ขอให้ทุกคนสนุกกับคอนเสิร์ตนะ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ